เอ้ยฟรีขออีกตัวเดียวเย้ เชื่อมมาเลย สุดยอด เชื่อมมาอีก เชื่อมมาอีกโอ้โห เชื่อมไหม คูณ14แล้ว โอ้โหไปโอ้โหคูณ16แล้ว เชื่อมอีกอีก800คูณอีกไหม โอ้โหไม่รอดเลยครับสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องหนู Hunter อีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเว็บปั่นโปร789นะคะก็เว็บนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะเป็นเว็บประจำของหนู Hunter ไปแล้วนะคะเพราะว่าเล่นทีไรก็บวกทุกทีนะคะใครสายทุนหนา bet หนักนะอย่าพลาดเว็บนี้เลยนะคะปั่นโปร789ตอนนี้ก็มีโปรสมาชิกใหม่นะรับไปเลย 400% นะคะใครสนใจโปรก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะคะเล่นเกมอะไรกันดีเกมเขาให้เลือกเยอะมากเลยนะค่ายนี้นี่แล้วกัน ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะเกมหน้ากากนะคะเมจิอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปกันเลยดีกว่า แล้วก็เริ่มต้นด้วย ทุน750นะคะ ไป bet เท่าไหร่ดีนะ bet เท่าไหร่ดีนะ bet 24 บาทละกัน เพราะว่าสังเกตนะถ้าเป็นเว็บเนี้ยเล่น bet 5 บาท 10 บาทไม่เข้าหรอกค่ะ ต้องเล่น bet 20 up นะถึงจะเข้านะคะ หน้าเกมอันนี้ก็จะไหลเหมือนคล้ายๆคีโอนะคะใครชอบเล่นคีโอนะแบบเวอร์ชันไม่มีซื้อฟรีนะก็ลองมาดูได้นะคะ ไปกันเลยดีกว่านะ โอเคไหลไปเลยค่ะ ต่อ10มาหน้ากากได้ ข้อดีของเกมนี้คือแบบถ้ามันมีตัวไหลมามันก็จะเปลี่ยนตัวไหลได้นะคะ โอ้โหเชื่อมเยอะมากเลยนะต่อไปเรื่อยๆเลย คูณไปอีก ขออีกทีนึง อ่ะรางวัลก้อนโตตั้งแต่ต้นเกมเลยนะได้เท่าไหร่505 บาทนะคะ bet 40เลยละกันอ่ะ bet 60เลยละกัน เพราะว่าเรามีทุนแล้วนะ หน้ากากมาเอ้า อ่ะหมุนฟรีอีกครั้งนะคะ เอ้ย scatter มาเอ้ยสะสม scatter ก่อนได้1ตัวแล้ว อีกคูณไปอีก โอ้ย อ่ะ scatter สะสมไป1อะไรก็ได้มาเชื่อม อ่ะสะสมไป1นะครับดอกนี้ ได้อีก ยังมีโอกาส วายเชื่อมต่อโอ้โห ต่ออีกทีนึงโอ้โห ต่ออีกไปเลย โอ้โหดอกนี้1,500ต่ออีกต่ออีก ไปต่อเรื่อยๆ1,400โอ้โหยาวไปเลยโอ้โหต่ออีกไม่จบอีก105โอ้โหฟรีอีก2แล้ว เย้ รางวัลก้อนโตอยู่ที่ 4,356 นะคะ โห เกือบได้ฟรีนะ มาแค่2ตัวเองนะ อ่ะเอาเพิ่มเป็น bet 100แล้วกัน เพราะว่า เรามีทุนแล้วนะ ตอนนี้เราบวกมา 5,000 กว่าแล้วนะ ไปต่อค่ะ เอ้ยฟรีขออีกตัวเดียวเย้ เชื่อมมาเลย สุดยอด เชื่อมมาอีก เชื่อมมาอีก โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะ เราก็เข้าฟรีจนได้นะ เป็น100อ่ะ เป็น100นะ จะได้เท่าไหร่นะ ไปยาวๆเลยค่ะ ได้ไหม เชื่อมมาอีก มาบวกเพิ่มอีก เหลืออีก9ครั้งนะ ตอนนี้เราได้คูณ10แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวบวกเพิ่มอีกครั้งหนึ่งไป คูณ12แล้ว เชื่อไหม คูณ14แล้ว โอ้โหไปโอ้โหคูณ16แล้ว เชื่อมอีก อีก800คูณอีกไหม โอ้โหไม่รอดเลยครับปุ๊บคูณ20แล้ว โอ้ รางวัลก้อนโตเราได้อยู่ที่ 3,290 นะจะหมื่นแล้วนะ สู้เขา เกมนี้ก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปกันเลยคูณ22แล้วค่ะ มา 1,600 คูณ24แล้วเหลืออีก4ครั้งนะคะ ไป อีกครั้งสุดท้าย อ่ะ เราก็ได้อยู่ที่ 5,490 นะคะ สุดยอดไปเลยนะคะอ่ะ ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็บวกมา 10,000 นิดๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าใครสนใจนะ อยากตามหนู Hunter มานะ ก็ตามมาได้เลยค่ะ เว็บปั่นโปร789นะคะ เว็บนี้นะแนะนำนะ ต้องเล่น bet หนักเท่านั้นนะ bet 5 บาท 10 บาทไม่เข้านะคะ ใครแบบสายทุนหนา bet หนักนะ ต้องลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะคะ โอ้โห จังหวะโบบะมากเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครสนใจนะอยากตามหนู Hunter นะเห็นหนู Hunter ทิ้งช่องทางเอาไว้ใต้คลิปตรงคอมเมนต์แล้วกันนะคะ กดติดตามช่องหนู Hunter ไว้ด้วยนะคะ ไว้คลิปต่อไปเป็นเกมอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ